วันนี้ป้ามดจะพาไปตะลุยกิน ของอร่อยแถววงเวียนรถไฟลำปางมีอะไรบ้าง เริ่มจากร้านแรกนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มีร้านเดียวในละแวกนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแซ่บมากๆเลยนะครับ น้ำเข้มข้นอยากให้ทุกคนลองไปชิมกัน น้ำเปล่าฟรี ผักสดฟรี ร้านเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าปุ้ยนะครับ เปิดขาย 5 ปีแล้วในลำปาง เมื่อก่อนเขาเปิดหน้าหลวงพ่อเกษมนะครับ และก็ได้ย้ายมาเปิดที่วงเวียนรถไฟ ลองไปตะลุยกันนะครับ ถัดไปไม่ไกลนะครับ เดินไปประมาณ 39 แนะนำให้แวะไปชิมร้านส้มเกี้ยงส้มเขียวหวาน เปิดขายมานานกว่า 30 ปีแล้วนะครับ ร้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นร้านแถวโรงเรียนเทศบาล 5 ขับเข้าไปประตูด้านข้างของโรงเรียนนะครับ ถนนเจริญวิทยา ขับผ่านโรงเรียนประตูไปประมาณ 20 เมตร จอดซ้ายมือเลยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในซอย ร้านป้าตุ่มกล้วยปิ้งมันเชื่อม เมื่อก่อนเปิดขายอยู่หน้าบิ๊กซี ฝั่งตรงข้ามไปรษณีย์สบตุ๋ย มันเชื่อมชิ้นใหญ่ๆ น้ำกะทิเข้มข้น รสชาติอร่อยมากๆ ที่ร้านจะเป็นกล้วยปิ้งแบบโบราณนะครับ บอกเลยว่าต้องไปตะลุยกินกัน พาไปตะลุยกินอีกหนึ่งร้านนะครับ กับร้านกล้วยทอดมันทอดหลังแบงก์ชาติ เปิดขายมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับ มีทั้งกล้วยหามทอด กล้วยสุกทอด เผือกฟักทอง ขนมข้าวเม่า มีกลอยทอดด้วยนะครับ ขนมไข่นกกระทาก็อร่อย ตักกากทอดได้ฟรีนะครับ บอกเลยว่าต้องลองไปตะลุยกัน ย้อนกลับมานิดนะครับ จะพาไปตะลุยกินร้านข้าวซอยอร่อยๆ แอดมาที่นี่บ่อยนะครับ ร้านข้าวซอยแม่ฟอง มีทั้งข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมู ข้าวซอยเนื้อ ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ น้ำข้าวซอยเขาเข้มข้น ไม่ค่อยมันนะครับ ทานแล้วไม่เลี่ยน น้ำดื่มฟรีให้ด้วย ขนมปังหมูสะเต๊ะเขาก็อร่อยนะครับ มาลำปางต้องแวะไปชิมกัน แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับ กับร้านก๋วยจั๊บอุบล เป็นร้านที่ขายก๋วยจั๊บอุบลแท้ๆจากคนอุบลนะครับ เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็หมูยออิมพอร์ตมาจากอุบล ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโอชะนะครับ สูตรดั้งเดิมนครลำปาง เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แซ่บและเด็ด อยากให้ทุกคนไปลองชิมกัน ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองสาขาลาบยายถินนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ได้เยอะ น้ำซุปก็เด็ดมาก และอีก 3 ร้านหน้าสถานีรถไฟลำปางที่ทุกคนรู้จักกับร้านป้อก๋วยจั๊บ ร้านข้าวมันไก่รถไฟ และอีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านโกใจบะหมี่เบตง บะหมี่ทำเองนะครับ ลองไปตะลุยกันครับ